เนี่ยเป็นร่องเลย
วิ่งเข้าวิ่งขึ้นวิ่งลงครับเราต้องรีดจากข้างบนลงมารีดลงมานะฮะแล้วก็รีดขึ้นไปแล้วก็รีดลงมาแล้วก็รีดขึ้นไปประมาณสัก4
ใช่
รอบ นะครับเพื่อจะให้มุกอ่ะเวลา
เวลา
มันทำงานมันจะได้วิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลงได้นะครับ
ใช่
แต่ถ้า ยัดเข้าไปแล้ว
ไม่รีด
ไม่รีดอ่ะ
ก็เป็นไตต้องผ่าออก
เป็นไตต้องผ่าออกนะครับเพราะว่ามุกมันไม่วิ่ง
ใช่
เราฝังมุกเสร็จแล้วนะครับต่อไปจะ
ยายโดนหวยแดกมาจากที่อื่น แต่ยายได้เลขเด็ดมาจากที่นี่
ตามมาเลยที่แอดเต็ง77 บ้านใหญ่ให้โชค
มาการเพิ่มขนาด
การเพิ่มขนาด
การเพิ่มขนาดนะครับเราจะเพิ่มขนาดยังไงนะครับ สมมติว่าเรา ผ่าโฟกอยู่นะฮะเพิ่มขนาดก็จะมีเข็ม รูจะใหญ่หน่อยนะรูเข็มเพราะว่าเราต้อง ให้ยาตัวยาเราไม่ต้องไปต้มมันนะฮะ
ใช่ไม่ต้องต้ม
ยาห้ามต้มห้ามนึ่งห้าม
อย่าไปเชื่อใครนะครับ
ทำความ